สวัสดีค่ะ วันนี้ครูมีบทเรียนนะคะ Mastermind EP ที่ 5 นะคะ วันนี้ครูจะพูดเรื่องของการขอบคุณเงินนะคะทำให้เรามั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือหรือเป็นพลังงาน ดีๆ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาชีวิตเราได้ยังไงนะคะ เคยรู้สึกไหมว่า บางครั้งเวลาที่เรามีรายได้มากขึ้น เงินเดือนออกมาปุ๊บ มันก็จะหายวับไปเหมือนมีรายจ่ายเข้ามาเรื่อยๆนะคะ หรือทำงานมากขึ้นเท่าไหร่ ก็ไม่รวยขึ้นสักที ทั้งที่ยอมเอาเวลาไปแลกเพื่อให้ได้เงินมีรายได้เพิ่ม แต่กลับไม่รวยขึ้น สมกับความปรารถนาความคาดหวังความคาดหมายของเรานะคะ ครูจะบอกว่าสิ่งนี้ มันเกิดจากจิตของเรา กับ ตัวเราที่มีความสัมพันธ์กับเงินนะคะ เรารู้สึกไม่ดีกับเงิน มันก็เลยทำให้เราเก็บเงินไม่ได้ เราไม่มั่งคั่งเหลือเฟือ เงินเราไม่เหลือจ่ายสักทีนะคะ ประเด็นนี้ที่ครูจะเอามาฝากกันนะคะ ครูขออธิบายอย่างนี้ อย่างที่ครูบอกว่าเงินน่ะคือพลังงานนะคะ เงินคือพลังงาน หน้าที่ของเขาก็คือเอาไปแลกเปลี่ยนเพื่อให้ได้ของได้อะไรก็ตามที่เราปรารถนาอยากจะได้มา อย่างเช่น อยากได้กาแฟดีๆสักแก้วหนึ่ง อยากได้อาหารดีๆสักจานหนึ่งนะคะ เราก็ต้องใช้เงินไปแลกมานะคะ นี่คือหน้าที่ของเงิน ถ้าเรามองว่าเงินคือพลังงานนะคะ พลังงานเงินเนี่ย เขาชอบคนแบบไหน เขาชอบคนที่มั่งคั่งเหลือเฟือ อุดมสมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีความสัมพันธ์ไม่ดีกับเงิน มันเกิดจากความคิดของเรา ข้างในจิตของเราอะค่ะ เราคิดไม่ดีกับเงิน เช่นอะไร อย่างเช่นว่าเรามองว่าเงินมันหายาก เงินที่เราได้มาไม่พอใช้ ได้มาเท่าไหร่ก็รู้สึกว่าไม่พอใช้ รู้สึกว่ารายจ่ายมันเยอะเหลือเกิน ทำไมรายได้ฉันน้อยนะคะ เวลาได้เงินเข้ามารู้สึกแบบนี้ นะคะ หรือ เรารู้สึกว่ายิ่งทำงานหนักมากเท่าไหร่ เรากลับไม่มีเงินเหลือใช้ พอมีรายจ่ายเข้ามา เราต้องจ่ายเงินออกไป เราก็จะรู้สึกไม่ดี เรารู้สึกว่าเงินเราจะไม่พอใช้ นี่แหละค่ะ ความขาดแคลนที่เราส่งออกไปนะคะ ความคิดเหล่านี้มันคือพลังงานเชิงลบที่ผลักเงินออกไปจากตัวเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องแกะจิตของเรามาเลยค่ะว่าเรารู้สึกยังไงเวลาที่เราได้รับเงิน หรือเราต้องจ่ายเงินออกไปเนี่ยนะคะ มันทำให้เราส่งพลังงานแบบไหนออกไปยังจักรวาลหรือโลกภายนอก แล้วมันก็ดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาหาเรานะคะ อย่างที่ครูบอกว่าตัวเราอะค่ะ เราส่งพลังงานออกไปตลอดเวลา <coughs> โทษค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานลบพลังงานบวก เราส่งออกไปตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากได้สิ่งที่เป็นบวกเข้ามาสู่ชีวิตเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงิน เรื่องของความสุข เรื่องของคนรัก เราก็ต้องส่งพลังงานดีๆออกไปนะคะ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าความสัมพันธ์ของเรากับเงินเนี่ย มันมีพลังงานเชิงลบอะไรซ่อนอยู่นะคะ เราก็แค่เปลี่ยนพลังงานเรานะคะ อย่างที่ครูบอกว่าการขอบคุณเงินนะคะ มันสำคัญ มันทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนพลังงานเชิงลบในตัวเราที่ส่งออกไปเรื่อยๆก่อนหน้านั้น เปลี่ยนจิตใต้สำนึกเราให้จำแต่ภาพดีๆ ส่งแต่พลังงานดีๆออกไป เพื่อให้จักรวาลหรือ ตัวเรานะคะ เป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่งเหลือเฟือ ดึงดูดเงินกลับเข้ามา ครูถึงได้บอกว่าความสัมพันธ์ของเรากับเงิน มันคือสิ่งที่อยู่ในจิตใต้สำนึกเราอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนตัวเราให้เป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน จากความคิดจุดเล็กๆในใจเรานี่แหละค่ะ ในเรื่องของการขอบคุณเงินนะคะ ทีนี้การขอบคุณเงินเพื่อให้มันได้เงินมากขึ้น มั่งคั่งเหลือเฟือมากขึ้น ต้องทำยังไงนะคะ ครูมี3ข้อนะคะ เทคนิคง่ายๆ 1 คือขอบคุณเงินทุกจำนวนที่เข้ามานะคะ ไม่ว่าเงินมันจะเล็กน้อยแค่ไหนนะคะ เงินทอนจากร้านค้า โบนัสเล็กๆ หรือว่าเงินเดือนนะคะ เวลาที่เราได้รับเงินเข้ามา ให้เราพูดว่าขอบคุณนะ นะคะ เวลาขอบคุณนะ ให้เรารู้สึกขอบคุณจริงๆด้วย ไม่ใช่ขอบคุณตามมารยาทนะคะ ขอบคุณที่เราได้รับเงินมานะคะ ข้อที่2คือ ขอบคุณเงินที่ใช้ไปนะคะ เวลาที่เราจ่ายเงินออกไปจากตัวเรานะคะ ให้รู้สึกขอบคุณเงินที่เขาได้ทำหน้าที่ของเขานะคะ เช่นอะไร อย่างเช่นขอบคุณนะ ที่ทำให้ฉันได้ซื้ออาหารดีๆ อาหารอร่อยๆ มาทาน หรือ ขอบคุณนะที่ทำให้ฉันมีที่พักอาศัยดีๆอยู่ หรือขอบคุณนะที่ฉันได้ดื่มกาแฟดีๆ เพราะเธอ เพราะเงินที่ฉันจ่ายออกไปนะคะ จง สร้างความรู้สึกดีๆว่าเงินที่เราจ่ายออกไป มันไม่ใช่เงินที่จากไป แต่เป็นสิ่งที่เขาทำงานแทนเรา เพื่อไปแลกเปลี่ยนสิ่งที่เราต้องการเข้ามาในชีวิตเรา ไม่ว่าจะเป็นกาแฟดีๆสักแก้ว อาหารดีๆนะคะ หรือ ของอะไรก็แล้วแต่เป็นเสื้อผ้าหรือจะไปเติมน้ำมันเพื่อให้คุณสามารถใช้รถเดินทางไปไหนต่อไหนได้ไปทำงานไปใช้ชีวิตนะคะ ให้เรา รู้สึกดีกับเงินที่ใช้จ่ายออกไปนะคะ อย่าไปรู้สึกขาดเวลาเราจ่ายนะคะ ข้อที่3นะคะ เทคนิคข้อที่3คือ ให้เราเขียนขอบคุณเงินในสมุดนะคะ หาสมุดเล่มเล็กๆมาสักเล่มหนึ่งนะคะ หรือแล้วก็ปากกาสีนะคะ ทำไมครูบอกว่าเป็นปากกาสี เพราะว่าการใช้ปากกาสีเขียนเนี่ยมันจะให้เรามีความรู้สึกสนุกกับมันนะคะ fulfill กับมัน เวลาที่เราเขียนขอบคุณเงินนะคะ เอาสักวันละ5ข้อก็พอนะคะ นึกนะคะ ก่อนที่เราจะเขียนเนี่ย เราจะต้องนึกก่อนถูกไหมว่าเราจะขอบคุณเขายังไงดี การมีเงินทำให้เรามั่งคั่งเหลือเฟือ ซื้อความสุขอะไรให้ตัวเราได้บ้างนะคะ เขียนลงไป การเขียนขอบคุณเงินในทุกๆวันนะคะ การเขียนมันจะทำให้ เราโฟกัสกับสิ่งที่เราเขียน เมื่อเราโฟกัสสิ่งนั้นมันจะถูกจดจำเข้าไปในจิตใต้สำนึกของเรานะคะ ครูถึงเน้นว่าเราเขียนนะคะ อย่าเป็นการบังคับตัวเองให้เขียน ให้เรารู้สึกขอบคุณจริงๆ แล้วเราก็เขียนออกมา มีความรู้สึกอยากจะเขียนก็เขียนนะคะ สิ่งเหล่านี้มันเป็นการสร้างพลังงานบวก พลังงานดีๆ พลังงานที่ทำให้ตัวเราเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินนะคะ ไม่ใช่พลังงานเชิงลบที่ผลักเงินออกไปจากตัวเรานะคะ ทริคง่ายๆแค่นี้ค่ะ 3 ข้อให้ลองทำดูนะคะ เป็นทริคที่มหาเศรษฐีทั่วโลกเขาทำกันนะคะ ที่ครูได้ไปศึกษามาแล้วก็ครูก็ไปทดลองทำแล้ว ครูรู้สึกว่าชีวิตครูมันเปลี่ยนแปลงไปจากการที่เราเห็นคุณค่าของเงินที่เข้ามาทุกบาททุกสตางค์นะคะ ต่อให้เงินที่เข้ามามันจะไม่ใช่เงินจำนวนมาก 20 บาท 10 บาท นะคะ หรือการที่คุณไปซื้อของแล้วคุณได้ส่วนลด หรือช่วงนั้นเขาจัดแคมเปญอะไรสักอย่างมันทำให้คุณจ่ายเงินน้อยลง ถ้าเราคิดอีกแง่หนึ่ง มันคือเราได้กำไรมากขึ้น เรามั่งคั่งมากขึ้น เงินเราจะเหลือมากขึ้นนะคะ คือความมั่งคั่งที่ออกมาในรูปแบบของโอกาส หรือสิ่ง เหตุการณ์ต่างๆที่เราไปเจอนะคะ แล้วทำให้เราประหยัดเงินมากขึ้น โดยที่เราไม่ได้คิดว่าเราจะประหยัดเงิน แต่ว่าเราได้มาจากเรื่องสถานการณ์เหตุการณ์ที่เราไปเจอนะคะ นี่แหละค่ะ ให้ครูขอฝากทิ้งท้ายไว้แบบนี้ค่ะ ว่าการใช้ชีวิต การเปลี่ยนชีวิตเรานะคะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่จำนวนเงินที่เรามีนะคะ แต่มันคือทัศนคติของคุณกับเงินนะคะ ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเงิน คุณรู้สึกใจเบาไหม เวลาที่คุณจ่ายเงินออกไป หรือรู้สึกขาดแคลนอยู่นั่นแหละ มันก็ไม่ทำให้คุณมั่งคั่งขึ้นมาสักทีนะคะ ความมั่งคั่งเกิดขึ้นจากโลกภายในก่อน แล้วมันสะท้อนผลไปเกิดยังโลกภายนอก ส่งเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนมาทำให้เรามีเหตุการณ์เรื่องต่างๆเข้ามานะคะ ส่งพลังงานบวก พลังงานที่ดีออกไป พลังงานขอบคุณเงิน พลังงานที่เห็นคุณค่าของเงินที่จ่ายออกไป คุณก็จะได้ความมั่งคั่งกลับคืนมาค่ะ อันนี้เป็นทริคง่ายๆ 3 ข้อนะคะ ที่ครูเอามาฝาก สำหรับ Mastermind EP ที่ 5 นะคะ การขอบคุณเงินนะคะ เมื่อไหร่ที่ขอบคุณเงินแล้วมีความสุขนั่นแหละค่ะ คุณไปถูกทางแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็กดติดตามครูไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ครูจะหาข้อมูลดีๆมาแชร์ให้กับผู้ติดตามทุกท่านใหม่นะคะ หวังว่า คอนเทนต์ในวันนี้เนื้อเรื่องในวันนี้ที่ครูเอามาเล่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ให้ลองเอาไปฝึกดูนะคะว่าชีวิตคุณเปลี่ยนไปไหมนะคะ คุณมีความสุขมากขึ้นไหม กับเงินที่คุณมีคุณได้รับเข้ามา หรือการจ่ายออกไปในแต่ละครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะครูคิดค่ะ